กิเลสที่มีอยู่ในใจของมนุษย์ ทำให้มนุษย์มีความแตกต่างมีความเชื่อหลากหลาย และนำไปสู่ความขัดแย้งกัน เนื่องจากกิเลสในตัวของแต่ละคน ทำให้คนเราคิดพูดและกระทำผิดพลาด แล้วความทุกข์ทรมานก็มาเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ อันที่จริงแล้วเรามีทางเลือกที่ดีกว่า คือ การหันหน้าเข้าหากัน และร่วมกันแสวงหาหนทางที่ดีกว่า เป็นหนทางสันติ ที่ทุกคนต้องตั้งใจทำกันอย่างจริงจัง แม้จะไม่ได้รับรางวัลหรือผลตอบแทนใดๆ แต่เราจะต้อง มีหัวใจเป็นดวงเดียวกัน ที่จะแสวงหาสันติสุขภายใน แล้วเราก็จะพบสันติสุขที่แท้จริงได้ นั่นคือ เราทุกคนจะต้อง ละเว้นจากการทำบาปอกุศลทุกชนิด ทำจิตให้สงบนิ่งอยู่ภายใน ด้วยการเจริญสมาธิภาวนา ให้ใจบริสุทธิ์ผ่องใส จนกระทั่งเป็นอิสระจากอาสวะกิเลส คือ โลภะโทสะโมหะ ที่ครอบงำใจมนุษย์มายาวนาน เมื่อมนุษย์ทุกคนหยุดใจได้ ความรักและปรารถนาดีที่แท้จริง ที่มีต่อกันก็จะบังเกิดขึ้น และสันติภาพที่ทุกคนใฝ่ฝันก็จะพลันเป็นจริงนะจ๊ะ มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในสิริชาดกความว่า ยังอุตสุกาสังกรันติ อลักขิกาปหุงทนัง สิปวันโตอสิปาวา ลักขิกาตานิพุญชเร ผู้ไม่มีบุญ จะเป็นผู้มีศิลปะหรือไม่มีก็ตาม ย่อมขวนขวายรวบรวมทรัพย์ไว้มากมาย ผู้มีบุญ ย่อมใช้สอยทรัพย์เหล่านั้น ก่อนที่หลวงพ่อจะอธิบายธรรมะบทนี้ ว่ามีความหมายลึกซึ้งเพียงไร และเราจะนำมาใช้เป็นหลักยึด ในชีวิตประจำวันเพื่อเตือนตัวเอง ให้เป็นผู้ไม่ประมาท ในการดำเนินชีวิตอย่างไรบ้างนั้น เรามารับฟังตัวอย่างดังต่อไปนี้กันก่อนนะจ๊ะ ในสมัยพุทธกาล เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร มีหญิง4 คนในกรุงราชคฤห์ ประกอบอาชีพค้าขาย เนยใสน้ำผึ้งน้ำมันและข้าวเปลือกเป็นต้น พวกนางเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ มักจะโกงลูกค้าด้วยการโกงตาชั่งบ้าง ขายแพงเกินกว่า ราคากลางบ้าง แล้วรวบรวมเงินทองเอาไว้ ด้วยการคดโกงคนอื่นอยู่บ่อยๆไม่มีจิตเมตตาต่อลูกค้า ใจของพวกนางถูกความโลภและความตระหนี่ ผูกมัดเอาไว้ ทำให้ไม่เคยทำบุญกุศลอะไรเลย พวกพ่อค้าแม่ค้าแม่ขายด้วยกัน ต่างก็รู้จักชื่อเสียงของพวกนาง ในด้านความตระหนี่ถี่เหนียวและเป็นแม่ค้าใจแคบ จึงไม่ค่อยมีผู้คน อยากจะคบหาสมาคมด้วย เมื่อพวกนางแก่ตัวลง และเสียชีวิตโดยโรคชรา ก็ได้ไปบังเกิดเป็นเปรต ที่หลังคูนอกเมือง ส่วนทรัพย์สินเงินทองที่พวกนาง รวบรวมมาได้ก็ตกเป็นของลูกหลาน แต่เนื่องจากลูกหลานของนาง ไม่ได้ถูกปลูกฝังให้รักในการทำบุญ เมื่อได้รับมรดกไปแล้ว ก็นำไปเที่ยวกินดื่มหาความสุขเหมือนชาวโลกทั่วไป ไม่มีใครเกิดความกตัญญู คิดจะนำทรัพย์มรดกเหล่านี้ ไปทำบุญและอุทิศส่วนกุศลให้กับพวกนางเลย ในเวลากลางคืน เปรตถูกความทุกข์เข้าครอบงำ เพราะความหิวกระหาย จึงร้องบ่นเพ้อด้วยเสียงน่าสะพรึงกลัวว่า พวกเรา รวบรวมโภคทรัพย์ไว้โดยชอบธรรมบ้าง โดยไม่ชอบธรรมบ้าง คนอื่นๆพากันใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้น แต่พวกเรา กลับประสบความทุกข์เข็ญ ไม่ได้โอกาสเสวยสุข จากการได้รวบรวมทรัพย์เอาไว้เลย พวกชาวบ้าน ฟังเสียงร้องโหยหวน ของเปรตที่กำลังทุกข์ทรมาน ก็มาเกิดความกลัวสะดุ้ง เนื่องจากเป็นเสียงโหยหวนที่หวีดร้องมาแต่ไกล เจือด้วยความทุกข์ทรมาน ทำให้จับใจความไม่ได้ว่า พวกเปรตร้องว่าอะไรบ้าง เมื่อราตรีสว่าง ชาวบ้านได้ตระเตรียมอาหารหวานข้าวไปวัด เพื่อถวายแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นประธาน ครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า เสวยภัตตาหารเสร็จแล้ว พวกชาวบ้านจึงขอโอกาส ทูลเล่าเรื่อง ที่ได้ยินเสียงร้องโหยหวนของเปรตให้ทรงทราบ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงมีพุทธพยากรณ์ และทรงปลอบใจพุทธบริษัทว่า เสียงนั้นทำอันตรายพวกท่านไม่ได้หรอก เพียงแต่ว่าพวกเปรตสี่ตน กำลังถูกความทุกข์ครอบงำ จึงสารภาพบาปที่ตนทำเอาไว้ว่า พวกเรารวบรวมโภคทรัพย์ไว้ โดยชอบธรรมบ้างโดยไม่ชอบธรรมบ้าง คนอื่นๆพากันใช้สอยโภคทรัพย์เหล่านั้น แต่พวกเรากลับเป็นผู้มีส่วนแห่งทุกข์ จากนั้นทรงเล่าเรื่องบุพกรรม ที่พวกนางได้ทำเอาไว้ว่า ได้ประกอบมิจฉาชีวะอย่างไรบ้าง จึงทำให้ต้องมาบังเกิดเป็นเปรตผู้หิวโหย ทรงปรารภ เรื่องที่ชาวบ้านได้ยินเสียงเปรตนั้น จึงตรัสสอนเรื่องโทษของความตระหนี่เอาไว้ว่าการที่บุคคลให้ทานไม่ได้ เพราะความตระหนี่และความประมาท คนผู้ตระหนี่กลัวยากจน ย่อมไม่ให้อะไรอะไรแก่ผู้ใดเลย ความกลัวจนนั่นแหละจะเป็นภัยแก่คนผู้ไม่ให้ คนตระหนี่ย่อมกลัวความอยากข้าวอยากน้ำ ความกลัวนั่นแหละ จะกลับมาถูกต้องคนพาล ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เหมือนดังพวกเปรต ที่กำลังประสบทุกข์เพราะความกลัวอด จึงอดที่จะได้เสวยสุขในปรโลก ส่วนผู้เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในการดำเนินชีวิต เชื่อมั่นในปรโลก จึงไม่ตระหนี่และไม่ประมาท มองเห็นชีวิตเหมือนเรือนที่ถูกไฟไหม้แล้ว เจ้าของเรือรีบขนภาชนะใดออกไปได้ ภาชนะนั้นย่อมเป็นประโยชน์แก่เขา ส่วนสิ่งของที่ไม่ได้ขนออกไป ย่อมไหม้ในกองไฟนั้น โลกคือหมู่สัตว์ที่เราเป็นอยู่นี้ นับวันจะถูกชราและมรณะเผาลนอยู่ตลอดเวลา ผู้ฉลาดจึงควรนำสมบัติที่หามาได้ นำออกด้วยการให้ทาน เพราะทานวัตถุที่บุคคลให้แล้ว ได้ชื่อว่านำออกดีแล้ว ทานวัตถุที่ให้ดีแล้ว ย่อมมีสุขเป็นผล ที่ยังไม่ได้ให้ ก็เป็นเหมือนทรัพย์ทุพพลภาพทรัพย์พิการ ไม่สามารถช่วยเหลือเราได้ในปรโลก อีกทั้งทรัพย์เหล่านี้ โจรยังปล้นได้ พระราชายังริบได้ เพลิงยังไหม้ได้หรือสูญหายไปได้ อันหนึ่ง มนุษย์ทุกคนจำต้องละทิ้งสังขารร่างกาย พร้อมด้วยเครื่องอาศัย ผู้มีปัญญารู้ความจริงของชีวิตอย่างนี้แล้ว ควรใช้สอยและให้ทาน ไม่ควรประมาท ไม่ได้ให้ทานและใช้สอยตามควรแล้ว ย่อมไม่ถูกติเตียน และจะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ จากนั้นทรงแสดงทุกข์ของการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร แล้วทรงแสดงอริยมรรคมีองค์8หนทางสู่การได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เมื่อพุทธบริษัทได้ฟังแล้ว บางส่วนก็ได้บรรลุเป็นพระอริยเจ้า บางส่วนถึงไตรสรณคม จากนั้นได้มีศรัทธาภาษาทะ และเกิดความสาหะ ในการที่จะบำเพ็ญทานให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เราจะเห็นได้ว่า ผู้ไม่มีบุญ แม้จะเป็นผู้มีศิลปะหรือไม่มีก็ตาม แม้จะขวนขวายรวบรวมทรัพย์ไว้มากมายก็ตาม แต่ก็ไม่มีโอกาสได้ใช้ทรัพย์นั้น ที่เป็นเช่นนั้นเพราะว่า ไม่มีบุญพอที่จะได้ใช้ทรัพย์ อีกทั้งตนเองก็หาทรัพย์มาได้ในทางที่ไม่ชอบ เพราะโกงเข้ามาบ้าง ลักขโมยหรือจี้ปล้นเข้ามาบ้าง ไม่ได้มาเพราะมิจฉาชีพ ทรัพย์นั้นจึงกลายเป็นทุกขลาภ ในที่สุดก็นำความวิบัติมาให้ คนอื่นที่มีบุญก็ได้มาใช้สอยทรัพย์นั้นแทน ส่วนตัวเองต้องไปรับผลกรรมที่เกิดจากการประกอบ มิจฉาชีพ หรือประกอบมิจฉาวณิชาในอบายภูมิ ไปเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเป็นต้น เมื่อกลับมาเป็นมนุษย์อีก จะเป็นคนยากจนอนาถา เป็นคนชั้นต่ำไร้ที่พึ่ง มีชีวิตอยู่ด้วยความอัตคัดขัดสน ในชีวิตจริงเรามีความจำเป็นต้องประกอบอาชีพการงาน หาทรัพย์มาเลี้ยงชีพ แต่เราก็ต้องรู้จักแสวงหาทรัพย์ที่ได้มาโดยสุจริตด้วยนะจ๊ะ เราต้องรู้จักศึกษาวิชาชีวิต ที่จะเป็นเหตุให้ไม่พลัดไปเกิดในอบาย เช่น เมื่อจะทำมาค้าขาย ก็ต้องไม่ประกอบมิจฉาวณิชา คือ การค้าขายสัตราวุธทุกชนิด ค้าขายมนุษย์ ค้าขายสัตว์ เพื่อเขานำไปฆ่า ค้าขายน้ำเมาและค้าขายยาพิษ เพราะเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับตัวเองและผู้อื่น อย่างไร้ความเมตตา พอผู้บริโภคนำสินค้าเหล่านั้นไป ก็ไปก่อบาปอกุศล เช่นเขาซื้อเหล้าจากเราไปดื่มเขาก็ต้องเมา เป็นเหตุให้ประพฤติผิดศีลธรรม ครอบครัวมีปัญหา ผู้ขายก็ต้องได้รับวิบากกรรมนั้นด้วย ถ้าหากประกอบมิจฉาวณิชาอย่างใดอย่างหนึ่งใน5อย่างนั้น หากทำไม่นาจินก็ต้องไปเกิดในมหานรก เสวยทุกข์ทรมาน เป็นเวลายาวนานทีเดียวนะจ๊ะ หรือแม้เป็นพ่อค้าแม่ค้า ค้าขายสินค้าที่ถูกต้อง ทั้งกฎหมายและถูกศีลธรรม ก็ต้องค้าขายไม่เอากำไรเกินควร ไม่คดโกง มีความซื่อสัตย์สุจริต เพราะเป็นการสอดเข้าอทินนาทานและแสดงถึงความโลภ เป็นการเบียดเบียนกัน ดังนั้นจะประกอบการทำมาค้าขายอะไร ซึ่งเป็นทางมาแห่งการได้ทรัพย์ ก็ให้ตั้งอยู่บนความไม่ประมาท ได้รู้จักสะสมอริยทรัพย์คือบุญกุศล ที่จะหนุนนำให้เราประสบความสุขความสำเร็จในชีวิต ยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ติดสร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่ายได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
ที่ท่านได้รับฟังจบลงไปนั้นเป็นพระธรรมเทศนาของพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโย
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหาธรรมกาย เจดีย์